สวัสดีครับพบกับ เอฟ ซี Mobile เช่นเคยนะ วันนี้มี Best สิบเอ็ด นะครับ ผู้เล่นยอดเยี่ยมของยูโรเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งก็มาอยู่ในแพ็คนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดตามล่าหานักเตะที่แพงที่สุดนะครับ ของนักเตะ สิบเอ็ด คนนั้นนะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นั่นก็คือคนนี้เลยฮะ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ สำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับ พี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับ โดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับ หรือว่า ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ก็จะมีคลิปให้อยู่ที่ หนึ่ง คลิปต่อสัปดาห์ครับ แล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน จะมีคลิปให้ สอง คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับ ใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับเนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับ แต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ อ่า สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์นี้ครับ แล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับ สวัสดีครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปนะครับ เดี๋ยวขอตรวจสอบราคานักเตะก่อนนะ รู้สึกว่านิโควิลเลียมจะแพงสุดนะฮะ สองพันสองร้อย นะครับ ซึ่งก็มีกี่คิวนะ สามสิบ คิวนะฮะ โอ้โห โอ้โห ถ้าเป็นเมส้มคือ ห้าพัน นะครับ ถามว่าใครจะซื้อฮะ แค่ลำพังนี้เราอยู่ เราก็มีอยู่แค่พันกว่าล้านเองนะ เออ เอาเป็นว่าประมาณนี้ครับ มียามินยามานนะครับ แล้วก็นิโควิลเลียมที่แพงที่สุดนะครับ ที่เหลือก็ฟ้าซะส่วนใหญ่นะ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ อาคารยี่ก็อยู่ที่ สองร้อย กว่าล้าน ไม่ต้องถามเมยองเลยครับ เมยองก็คงจะไม่แตกต่างกันฮะ เราไปดูเมยองกัน ไหนเมยองอยู่ไหน เก้าสิบเก้า เมยอง ไหมเมยองก็อยู่ที่ สองร้อย กว่าล้านนะครับ ประมาณนี้ เก้าสิบเก้า ก็ไม่แพงนะครับ แต่ตัวที่แพงก็พวกร้อยเอ็ดนะครับ แพงสุดนะ มา ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มแพ็คเกลือนี้กันนะฮะ นี่เลยครับ มันก็ไม่ ไม่เชิงเกลือมากหรอกนะครับ ตรงนี้ครับ ถ้าเราบอกว่า อ่า เปิด สิบ ชุดนะครับ ก็จะแถมฟรีตรงนี้นะครับ จะไม่ ไม่เชิงฟรีหรอกนะ ก็ สิบ แถมหนึ่งนั่นแหละนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยเอ็ด นะครับ อ่ะ ซึ่งก็เป็นแพ็คที่น่าสนใจที่สุดละในประจำสัปดาห์นี้นะครับ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดกันฮะ สิบ แพ็คนะครับ เพื่อที่จะการันตีหนึ่งนะครับ ไป สองแสงเหมือนเดิม ไปฮะ สองแสง แพงเสมอจริงเหรอ หรือสาม ช่วงหลังๆสามเริ่มเกลือ สองแสงดูซิ สองแสงดีกว่า สองแสงดูซิ พรศักดิ์สองแสง โรนัลโด เก้าสิบเก้า ไปเลย สไตรเกอร์ไปเลย ไปเลย ไปเลย โอ้โห เปเป้ว่ะ เก้าสิบเก้า เปเป้ เก้าสิบเก้า เปเป้ เก้าสิบเก้า ไปเลย โอ้ย
สวัสดีครับ
โอ้ มายังไงวะ เฮ้ย มายังไงล่ะนี่ แพ็คแรกก็ได้เรื่องแล้วครับทุกคน พอพอพอเลิกไม่ต้องเปิดละนะครับ <laughs> เฮ้ยสามร้อยกว่าล้านมาเฉยว่ะ อืมสองแสงสองแสงครับทุกคนครับ โอ้โห แพ็คแรกก็ได้เรื่องซะแล้วเก้าสิบเก้าเลยนะทำไมไม่ไปร้อยเอ็ดไปเลย เออสองแสงสองแสงทุกคนสองแสงสองแสง สองแสงนี่มันสามแล้ว โอ้ อี เอ ใจดี อี เอ ใจดีหน่อย อี เอ ใจดีกับเราหน่อยไม่ได้เลย มาเชลโน่หน่อยไม่ได้เลยบรูโน่เก้าสิบสอง ตรงปก มา โอ้โหเมื่อกี้ได้เปเป้ น่าใช้งานมาก ไปฮะ สองแสงแล้วขอสามแล้วกันขอสามแล้วกัน สามแสงดีกว่า สามแสงแบบนี้แหละ แบบนี้แหละไม่วอล์กเลย เก้าสิบสองหรอ โอ้เก้าสิบสองจริงๆเฮ้ยแต่ได้มาเชลโน่มาก็โอเคนะครับจะได้เอาไว้ตีนักเตะนะครับเผื่อจะได้ตัวเทพๆมา แพ็คที่สี่แพ็คที่สี่ โอ้แต่คุ้มแล้วล่ะนะครับเปิดแพ็คแรกก็คุ้มแล้วล่ะจริงๆถ้าไม่ได้ทำ stream นี้ก็คงจะพอละนะครับไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องเอาอะไรอีกแล้วนะครับแค่เปิดแพ็คแรกได้สามร้อยกว่าล้านก็โอเคแล้วนะครับ มาครับ สอง และ สามไป walk ไม่ walk เลย โอ้มัน walk ครั้งแรกแล้วไงมันก็เลยไม่ walk อีกเลยนะครับ โอ้ เอาเถอะวิลเลียมมาเถอะวิลเลียมยาเมา นะพวกนี้แพง สองพัน กว่าล้านหลักพันล้านอะ มาครับ หนึ่ง และ สอง และ สามมา walk หน่อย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 ไม่ walk เลยโอ้โห walk ครั้งแรก และครั้งเดียวหรือเปล่า ไม่ walk เลยอะ มาครึ่งทางแล้วทุกคน ครึ่งทางแล้ว หนึ่งแสงแล้ว จริงๆอยากได้โรดี้มากๆเลยนะอยากได้โรดี้เอามาใช้เองเนี่ยนะครับเพื่อที่จะเอา โอ พี อาร์ หนึ่งร้อยห้า นะโรดี้คือคือเป็นตัวน่าใช้วอลเกอร์โรดี้ เป็นตัวน่าใช้งานฮะแต่ เออ walk หน่อยครับ walk หน่อยเถอะใครเอ่ย ทีมนี้ อาร์ ดับเบิลยู วี ใครวะ ไม่คุ้นเลยอะ ไม่คุ้นจริงๆ เก้าสิบสี่ อ่า สิบล้าน สิบล้าน สิบล้านก็ไม่แย่หรอก แต่ไม่มีมาเชลาโน่มาเลยอะ มา หนึ่งแสงละ สองแสง และ สามมา วอล์กอีกรอบเถอะ ไม่มาเลย โอ้โห ลูดิเกอร์มาบ่อยเหลือเกิน ห้าสิบสอง อ่ะถ้าใครจะเติมแพ็คเติมพาร์ทก็ฝากร้าน DubbleP ด้วยแล้วกันครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ อย่างวันนี้เติม เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ ซี Point ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เองนะครับ แล้วก็ไม่แพง จาก หนึ่งพันแปดร้อย เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ประหยัดไปได้หลายร้อยอยู่นะครับ สองฮะ ต้องกดตรงนี้ป่ะ ตรง X ตรง X สาม มากดตรง X นั่นไง กดตรง X กดตรง X เยอรมนี ซี ดี เอ็ม คิมิต เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่คิมิต ใครวะ โอ้โห โทนี่โค้ชเลยเหรอ <laughs> คิดไม่ออกจริงๆนะ ใครวะ โทนี่โครส เจ็ดล้าน โอเพนด้า โอ้ มาเชลาโน่ไม่ออกเลย อีกสองแพ็คครับทุกคนครับ อีกสองแพ็คแรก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  เฮ้ยเพชรเรายังเหลือนะนี่ เราใช้เพชรเปิดอะไรได้บ้าง หนึ่ง สอง และ สาม มา มา โอ้โห วอล์ก วอล์กรัวๆ ช่วงนี้วอล์กรัวๆ วอล์กรัวๆ โอ้โห ทีมชาติก็ไม่น่าใช้แล้วล่ะ ทีมชาติก็ดูไม่น่าสนใจแล้วล่ะ นั่นไง ชนานาลู มาตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม เฮ้ย โอ้ มาเชลาโน่มา โฟเดนมา อ่า นี่ก็ถือว่าไม่แย่ไม่แย่ครับ ขอให้มาเชลาโน่มา มา แพ็คสุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะไปเปิด มา ขอสี่แสงแล้วกัน สี่แสง มา เปเป้มาแล้ว พี่โดต้องมาหน่อยเหอะ พี่โดอ่ะ พี่โดโด โปรตุเกสมาทั้งที พี่โดต้องมาด้วยหน่อย เปเป้บอกว่าจะไม่แขวนสตั๊ด จนกว่าโดจะแขวนนะครับ เราจะ รอกันไปอย่างนี้นะครับ เออ เป็นเพื่อนที่แบบน่ารักมากนะครับ มา พี่โดมาเหอะ พี่โดมาเหอะ โด โปรตุเกส เฮ้ย ที โอ ที เอส ใครวะ มี ที โอ ที เอส ด้วยเหรอวะ แอล บี ใครอะ โอ้โห ล็อกโค ไปขุดมาได้ไงวะ ล็อกโค แต่ราคาได้อยู่นะ แปดล้าน อ่ะ ประมาณนี้ครับทุกคน เปิดสิบแพ็คแล้ว เราจำเป็นจะต้องมาตรงนี้ฮะ ตรงนี้เลย เก้าสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยเอ็ด นะครับ อ่ะ นิโควิลเลียม ยาวินยามาน โรดี้ คายวอลเกอร์ อ่ะ ขอสี่ตัวนี้พอนะครับ ขอสี่ตัวนี้พอ อ่า ต้องมีสเปน อ่ะ สเปน สเปน สเปนตัวราคาแพงก็มีอยู่ สามคน สี่คน แล้วก็อังกฤษ อังกฤษ ถ้าอังกฤษมานี่รู้เรื่องเลยนะ อังกฤษมารู้เรื่องเลย มาครับ ขอสเปนกับอังกฤษแล้วกัน สเปนอังกฤษ สเปนอังกฤษ สามแสง แล้วก็ต้องกดตรง X ด้วย สามแสงพอ สองแล้ว และนี่คือแสงที่สามมา อังกฤษกับสเปน สเปนกับอังกฤษ สเปนอังกฤษ สเปนอังกฤษ สเปนมาแล้ว ตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ว่ะ เฮ้ย โรดี้ โอ้โห โอ้โห พันล้านครับทุกคนครับ โอ้ ของแท้แน่นอนนะครับ นะ ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับ กับร้าน DubbleP Shop นะครับ เติมถูกเติมไวแน่นอนนะครับ เติมแป๊บเดียวนะครับ ได้ใช้ เอฟ ซี Point เลยครับ เดี๋ยวเราไปขายนักเตะกันดีกว่านะ อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอ้โห เกือบ เกือบหลุดแล้วทุกคน มา ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์แล้วกันนะครับ ในคลิปนี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ หวานเจี๊ยบ